เคยถามตัวเองไหมว่าเวลาเรา เอ่อเราไปไปเชื่อคนอื่นเนี่ยแล้วเวลาเราผิดพลาดหรือเราล้มเหลว เราได้แต่เจ็บใจ นะ เราได้แต่เจ็บใจแต่ไม่ได้บอกนะครับว่าคนที่เขาแนะนำเราเนี่ยผิดนะเพราะทุกคนหวังดีกับเราทั้งนั้นแหละครับ แต่คุณรู้ไหมว่า ทุกคนเลยกระทั่งพ่อแม่ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์เพื่อนฝูงหรือใครก็ตามที่ที่รักเราอ่ะเขาหวังดีครับ แต่คุณรู้ไหมว่าคนที่หวังดีกับเราแล้วให้เราได้จริงๆคือตัวคุณเอง ในโลกใบนี้ไม่มีใครอยากทำร้ายตัวเองหรอกครับ จริงไหมคุณอยากทำร้ายตัวเองไหม คุณอยากให้ตัวเองแบบลำบากไหมไม่นะจริงไหม แต่บางทีเราไปเชื่อกูรูเชื่ออะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเชื่อผม ไม่รู้เลยว่าผมพูดจริงพูดเล่น ไม่รู้เลยว่ามันจะช่วยคุณได้ไหม เพราะฉะนั้นพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองครับ คุณต้องรู้ด้วยตัวเอง คือต้องทำด้วยตัวเองเอ่อหาคำตอบด้วยตัวเอง จากสิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อครั้งแรกอย่าเพิ่งเชื่อใครนะให้ลองทำแล้วรู้ได้ด้วยตนเองนี่คือสิ่งที่ผมเอ่อบอกกับนักเรียนเกือบทุกคนเลยนะ ว่า ว่าเวลาผมสอนเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามไม่ว่าคุณจะเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตาม สุดท้ายมันไม่มันไม่เกิดผลครับต่อให้คุณเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เกิดผล นะถ้าคุณไม่ทดลองทำแบบจริงจัง นะครับ เหมือนคุณเชื่อใช่ไหมว่าว่าบุญบาปมี แต่คุณก็เชื่อน่ะแต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไรหรอกนะเชื่อนะ นะ แล้วไม่ได้มีอะไรการันตีไงว่าเราสุดท้ายเราเราเราเป็นคนยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณขออะไรคุณอยากได้อะไร คุณต้องเริ่มจาก ตัวเองครับ อืม เอ่อแป๊บหนึ่งนะผมอาจจะ คุณต้องเริ่มจากตัวเองนะครับไม่แน่ใจว่าเขียนไปเนี่ยเขียนไปเนี่ย เห็นชัดกันไหมเดี๋ยวผมขยับไอ้พีระมิดผมก่อนนะ นะ <laughs> เออเอามาไว้ฝั่งนี้ดีกว่าพอดีผมถนัดขวานะครับ อ่ะมา ขออยากได้อะไรก็ตามนะครับขอหรืออยากได้อะไรก็ตามเริ่มจากตัวเอง เริ่มจากตัวคุณเองนะครับเริ่มจากตัวคุณเองก่อนเริ่มยังไงล่ะนะวันนี้มีเรื่องเล่านะครับเรื่องเล่านักเรียนของผมนะครับจริงๆยังไม่ใช่นักเรียนผมหรอกนะเออเขาอาจจะ <coughs> ดูมานานละติดตามมาเป็นเดือนๆนะน่าจะหนึ่งเดือนมั้งเห็นเห็นพี่เขาบอกนะครับ แล้ว ขอเล่นๆ อาจจะไม่เล่นเนี่ยหรือเล่นไม่รู้แต่ขอเจ็ดวัน ให้ให้ได้เงินโดยไม่มีเหตุผลนะ แล้วตั้งจิตว่าจะมาเรียนกับผม นะครับแล้วเขาบอกว่า อืมแต่พี่ไม่รักษาสัญญา สัญญากับใครอะไม่มีใครเห็นนี่ใช่ไหมเพราะว่าอะไรของเงียบๆคนเดียวเขาไม่ได้มาพิมพ์บอกผมนะครับ แต่เขาไม่ยอมรักษาสัญญา จนเกิดเหตุการณ์เขาบอกว่ามันก็ติดขัดหรือว่าไม่ไม่มีคนรักษาสัจจะกับเขาเลย จนต้องยอมจำนนหรือศิโรราบมาเรียนกับผม ถามว่ามันเป็นเพราะโอ้โหครูเตนี่มันมีอิทธิฤทธิ์เนาะมันเก่งกล้าสามารถ ไม่ใช่ครับ วันนี้จะมาดูกันว่าเพราะอะไร แล้วไม่ใช่คนแรกนะ ต้องขอบคุณคุณพี่คนนี้ด้วยนะครับ ที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างนี่เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อแบ่งปันให้คนทั่วๆไปเนี่ยเขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลังอำนาจของตัวเราที่อยู่ข้างในอ่ะ มันสูงมาก คุณจะไปหักหลังใครก็ได้ คุณจะไปโกหกใครก็ได้ คุณจะผิดสัญญากับใครก็ได้ แต่ห้ามผิดสัจจะ สัญญาหรือหักหลังตัวเองเด็ดขาด เคยเคย เคยถวายชีวิตตัวเองให้ตัวเองไหม ใครมีเจ้านายแล้วรักเจ้านายรักงานมากนะ ไม่ฆ่าเพื่อนไม่อะไรนะ ฟ้องไม่ฆ่าเพื่อนไม่ฟ้องนายไม่ขายอะไรไม่ขายเพื่อนไม่ฟ้องนายไม่ฆ่าน้องอะไรน่ะนะ ทำไมเราไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วคุณรู้ไหมว่าตัวคุณเองเนี่ยมีพลังอำนาจเยอะยิ่งกว่าคนอื่นๆโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะตั้งจิตตั้งสัจจะยังไงก็ตาม ให้เริ่มจากตัวเองเพราะมันศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ที่สุดเลยนะครับวันนี้เรามาดูกันนะเรามาดูกันนะครับ กวาดกวาดกราบไหว้ตัวเองให้ได้ไหมครับใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณไหว้ตัวเองยกมือไหว้ตัวเองได้เนี่ย แสดงว่าคุณเนี่ย รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนยังไง นะครับแต่เราถูกห้าม ห้ามยกตัวข่มท่านทำตัวเป็นอย่างนั้นอย่าหลงตัวเองจริงๆไม่ใช่อัตตาหรือการหลงตัวเองนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าภายในเรามีอะไรนะครับ ภายในเรามีอะไร ทุกคนนะครับทุกคนที่เกิดมา ทุกคนที่เกิดมาทุกคนที่เกิดมาตรงนี้นะอ่าทุกคนเลย มีอำนาจ อืมพลัง ใช่ไหม ทุกคนมี แต่ แต่อะไร มันค่อยๆหายไป หายไปจากอะไรครับสภาพแวดล้อมสังคม นะผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่กดขี่ข่มเหงเรา นะครับ ลองค่อยๆสังเกตพิจารณาค่อยๆพิจารณาดูไม่ได้ให้โทษนะครับแต่เราต้องรู้ตัวเองให้ได้ก่อนตื่นก่อนตื่นก่อนสสลัดก่อนเขย่าก่อน นะตื่นก่อนนะ อืม เอ่อ โอเคสวัสดีสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีครับผู้ชมจากสปป.ลาวด้วยนะครับคุณ น่ารักจังขอบคุณครับผม คุณหวนคนนึงบอกว่า ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน นะ จริงๆแล้วทุกอย่างเลยเนี่ย เอาตัวเองใส่เข้าไปครับ ตัวเราก่อนเลยซื่อสัตย์กับตัวเองให้ได้ก่อน บางคนบอกโอ้โหใครก็ซื่อสัตย์ไม่ใช่แบบนั้นนะ รักตัวเองรักษาสัจจะนะ บอกว่าจะทำอะไร คุณรู้ไหมว่าคุณบอกกับใคร บอกกับครู บอกกับหัวหน้า ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับบอกกับตัวเองนะครับ รู้ไหมว่าคุณเคยมีช่วงเวลาช่วงหนึ่งไหมที่ว่าจิตใจฉันน่ะอยากไปทำบุญที่นี่จังนะ ถ้ามีโอกาสจะได้ไป แต่ถ้าคุณมีโอกาสแล้วคุณไม่ไป ถามว่าใครผิดไงคุณไม่ได้พูดกับใครนะ คุณน่ะผิดคำสัญญากับตัวเองนะครับ แล้วคุณรู้ไหมว่าคำพูดเล่นๆเนี่ยที่บอกถ้ามีโอกาสนะ จะได้ไป ถ้ามีโอกาสจะอย่างนั้น ถ้าได้นะจะมาเรียนเลย ถ้าได้อย่างงู้นอย่างนี้ คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วตัวคุณน่ะเขาจัดสรรให้ อยากได้ใช่ไหม จัดให้ แต่พอคุณไม่รักษาสัญญาท่านแหละ คุณแบบ เออไว้ก่อน ตัดชึบ มันคือเหตุผลว่าพอเราโดนตัดสัญญาณไป เราจะไม่ได้ครับ มันก็คือหายไปแบบนี้ ค่อยๆเลือนลางไป ดูไม่รู้แล้วว่าอำนาจกับพลังมันอยู่ไหนนะครับ ตอนเด็กๆนะ วาจาเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะ วาจาเราเป็นเส้นแบบนี้เลยนะ เส้นแบบนี้ ความคิดเราก็เป็นเส้นแบบนี้ เนี่ย การกระทำเราก็เป็นเส้นแบบนี้ โอ้โห มันเส้นมัน มันยาวเท่ากัน พอโตมา วาจาเรานะ วาจาเราผู้ใหญ่ก็บอกว่า พูดอะไรระวังหน่อยนะ อย่าหลงตัวเองนะครับ โดนนะ โดนตัดชึบ เราก็เอา ระวังปากหน่อย ระวังปากหน่อย อย่างผมจะมาพูดแบบเนี้ย เฮ้ย เก่งมาจากไหนอ่ะ มีใบเซอร์หรือเปล่า ก็จะคิดอย่างนี้เนาะ แล้วคุณเนี่ย มั่นใจได้ยังไงว่าคุณเนี่ย เป็นไลฟ์โค้ชหรือเปล่า คุณหลอกลวงหรือเปล่า เห็นไหม พอเราเริ่มกลัวแบบอะไรก็ไม่รู้ กังวลอะไรก็ไม่รู้ ทั้งที่ใจใจลึกๆของผมเนี่ย ผมอะโอ้โหอยากบอกเรื่องนี้มานานแล้ว แต่ผมเคยนะครับ ผมไม่ได้เก่งกล้าสามารถ แต่ผมเคยมาก่อนที่กลัวจัง คนจะมาล้อเลียน เพื่อนจะเอ่อมองว่า เฮ้ย ไอ้นี่มันเป็นอะไรของมันเนาะ เดี๋ยวนี้มันหลุดหลุดแปลกๆนะ เพื่อนผมไม่มีใคร ผม ผมไม่เคยบอกใครนะว่าผมนั่งสมาธิทุกคืน ผมไม่เคยบอกใครนะว่าผมเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง ผมเงียบกริบเลย แล้วผมก็ทำพูดคิดในสิ่งที่ผมต้องการ แล้วผมก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเริ่มจากลองค่อยๆ ผมให้คุณค่อยๆทวนนะครับ พิจารณาดูนะ ย้อนกลับไป สิ่งที่เราโดนขัดครั้งแรกคือคำพูดนะ ฉันอยาก อืม เป็นนักบินอวกาศเคยมีข่าวใช่ไหม แล้วครูบอกว่า ฝันอะไรเนี่ยให้มันให้มันให้มันอยู่ตรงนี้หน่อย เป็นการดับฝันเด็กไหมอ่ะสวัสดีพี่แก้วนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขออภัยนะครับที่บางทีผมอาจจะอ่านเม้นต์ไม่ทันนะ เพราะว่าไม่ได้ดูในคอมนะ ดูในโทรศัพท์ขออภัยนะ อ่า มันจะมันเลยมีข่าวไงว่าเวลาเด็กน้อยเนี่ย เขาอยากเป็นอะไร ห้ามไปขัดนะ คุณรู้ไหมว่าสิ่งผมยังจำได้เลยว่าตอนเด็กครั้งแรกเลยที่ผมบอกว่าผมอยากเป็น ผมอยากเป็นอะไรรู้ไหม ผมอยากเป็นอะไรรู้ไหมตอนเด็กครั้งแรกเลยในชีวิตอะที่นึกขึ้นได้และอยากเป็นอะ ใครอยากรู้พิมพ์เก้าหน่อย จะได้ก้าวหน้าในชีวิต ใครพิมพ์เก้าขอให้ก้าวหน้าในชีวิต ใครอยากรู้ว่าอาชีพแรกตอนเด็กๆที่ผมอยากเป็น และผมโดนขัด คืออาชีพอะไร พิมพ์เลขเก้ามาครับ เพื่อความก้าวหน้าในชีวิตมาพิมพ์เก้ามา ผมอยากรู้ซิว่าจะมีส่วนร่วมกันไหมเนี่ยวันนี้นะ อยากรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเราโดนตัดขาดอะไรไปบ้าง แล้วเรามีสายใยอะไร แล้วเราจะเชื่อมยังไง ผมจะเอาตัวเอง นะ มาให้ทุกคน นะครับ ไปเริ่มเอาเป็นตัวอย่างแล้วก็ไปปฏิบัติกันนะ